กิจกรรมต่อไปที่อยากทำคือ
แทมโบลีนค่ะ
เราลองเล่นกันดู คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมาก
เอลลี่สัมภาษณ์เขาสิลูกเขาไม่ล้มไม่ไหวแล้ว
หนูก็หนักเหมือนกัน
ทำไมหนูถึงอยากทำรายการผีลูก
หนูชอบฟังเรื่องผีมาก
ไม่กลัวเหรอลูก
กลัวมากค่ะ หนูกลัวเจอมาก แล้วก็เวลาล้างหน้าสระผมค่ะ หนูต้องแบบ อย่างเงี้ย
ดูดวงไหมคะ
มีช่วงหนึ่งหนูชอบดูดวงมากค่ะ แล้วเขาบอกว่าดูได้แค่เดือนละ เอ๊ะสามเดือนครั้ง
จริงๆสามเดือนครั้งใช่
หนูดูทุกวันเลยค่ะช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง
หนูดูจากอะไรจากไพ่เหรอ
YouTube แล้วก็ไพ่แล้วก็ Twitter เวลาแบบ retweet เพื่อรับคำทำนายนะคะ ถ้าไม่ตรงหนูก็ข้ามเหมือนกันค่ะ
เออ ไม่ใช่ดวงเราแล้วมันน่าจะเป็นเรามากกว่า
เราเลือกเองใช่ค่ะ
แล้วเคยดูเรื่องความรักไหม ที่เขาทัก
ว้ายหัวใจเต้นตุบตับว้าย สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to รายการปากต่อปากนะคะ เป็นรายการที่จะพาซุปตาเนี่ยมาใช้ skill การใช้ปากค่ะ วันนี้นะคะก็แอลลี่ขออนุญาตยึดรายการก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยหนูกำลังรอพี่ซานิมาอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดไวเลสหน่อยจ้า แม่ตัวหอมนะเนี่ย
อุ้ย
ขนาดร้อนฉ่ำยังตัวหอมนะ
แน่นอนสิฉันต้องมั่นใจมากเพราะว่าตัวฉันไม่มีทางมีกลิ่นแน่นอนเพราะว่าฉันไปเลเซอร์รักแร้ประจำที่กังนัมคลินิกตอนนี้เธอรู้ไหมเขามีกี่สาขา
ยังไง
สามสิบเอ็ด สาขาทั่วประเทศและที่เปิดล่าสุดร้อนๆแบบสดๆร้อนๆเลยนะที่เดอะมอลล์บางกะปิส่วนต่างจังหวัดนะคะมีเซ็นทรัลขอนแก่นมีเซ็นทรัลสุราษฎร์นะคะที่เปิดใหม่นะคะเพราะฉะนั้นใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะเรื่องอื่นไม่รู้ที่ไหนดังแต่ถ้าเรื่องเลเซอร์ขนต้องนึกถึงกังนัมคลินิกค่ะ
ไปละป้า
ไปกังนัมเหรอ
ทำงานค่ะแขกรอแล้วค่ะ
ไปค่ะ ใช่เพราะว่าน้องรอเหงื่อช่ำแล้วค่ะ
เล่นกอล์ฟครั้งล่าสุดเหมือนหนูไปรายการนึงแล้วก็ไปโม้ว่าหนูเล่นได้ค่ะ แล้วพอต้องไปเล่นจริงๆแล้วหนูตีไม่โดนค่ะ เฮ้ยมันมันกลับมาย้อนวันวานนะเฮ้ย อุ้ยไม่โดน ไม่โดนซ้อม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 เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตลกแหมโอเค ว้ายไปไหนอ่ะ ว้าวปังไม่ไหว
ขอแรงสุดขอแรงขอแรงสุดได้ไหม
ได้ค่ะ พอ <laughs> ไม่ตลกแล้วไม่ตลกแล้วเดี๋ยวซีเรียสละ
โอ้ยเป็นไงอะ
อ้าวแย่กว่าเมื่อกี้อีก <laughs> เฮ้ย skill มันลดลงเรื่อยๆดูขอเปลี่ยนอันได้ไหมคะพี่ไป เจ็บอ่ะ โอ้ยหนึ่งร้อยสองโอเค แปลว่าอันนี้คือ Lucky Charm ค่ะ
ปะเราไปเล่นอันอื่นกันต่อดีกว่า
เลิศค่ะ ไปเล่นกันต่อเลยค่ะ หนูว่าลืมบอกทุกคนว่าหนูอยู่ที่ไหนนะคะ วันนี้หนูอยู่ที่ Beat Active นะคะ แล้วก็เขามีเครื่องเล่นเยอะมากๆเลยค่ะ หนูเลยคิดว่าวันนี้น่าจะอีกยาวนาน ตอนนี้จะมาเล่น Parkour นะคะ เป็น Parkour course ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้จะเป็น Beat Active Parkour นะครับ ก็จะเป็นเล่นผ่านด่านแต่ละด่านนะครับ
โอเคค่ะ ว้าวว้าวเฮ้ย โอเค ว้าย อันนี้คือจะทดสอบ skill ด้านการโหนบาร์ของหนูนะหุยอันนี้ยากสุดเลยอุ้ยพี่อุ้ยขาด ว้าย โอเค ไม่เจ็บค่ะ ไม่เจ็บค่ะ เราไม่เน้นเวลาค่ะ เราเน้นท่าสวย ท่าสวย โอเค got it ว้าวเท่าไหร่คะ ว้าวสามนาที ไปกันค่ะทุกคนไปเล่นอันอื่นต่อกันเลยค่ะ
ก่อนไปเจอน้องขอเล่นอันนี้ก่อนเธอ สวัสดีค่ะ
เข่าทาบอันนี้เลยนะครับ
เอาเข่าอ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
อ่าเข่าทาบครับผมอ่าถูกต้องครับ
อย่างนี้
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมเนี่ยพี่เหยียบถูกปะ
ถูกแล้วครับ
โอเค
นี่มือ
อย่างนี้เหรอลูก
ครับผม เอาวิวิธีเล่นนะครับ เวลาลงอ่ะเราต้องทิ้งน้ำหนักลงไปเลยครับ
โอเค
อันเนี้ยคือมันต้องลงสุดอย่างนี้เลยครับมันถึงจะลงให้เรา
โว้ ย หนูพี่จะสี่สิบแล้วค่อย
เวลาลงเรากดสุดลงสุดเลยครับ
ๆเยี่ยวจะแตกลูก อ๋ออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ
ครับผมสุดเลยสุดอีกสุดอีกสุดอีก
ไม่ไม่ไม่ลงไม่ลง
ลงอีกลงอีก สุดอีกสุดอีกอีก
ไม่ลงอ่ะ โอเค
ลองลองดูไหมครับ
ลองดูครับ
ครับผม
<laughs> ช่วยกูด้วย มาแล้ว
นิดเดียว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 
ช่วยกูด้วยทางนี้พวกอยู่ทางนี้
ขึ้นเร็วขึ้นขึ้นขึ้น เลี้ยวเลี้ยว
เดี๋ยวเราจะไปแทรมโปลีนต่อนะคะ ตอนเด็กๆหนูชอบเล่นแทรมโปลีนมาก ว้าว โอเค หนูจะกระโดดให้ดูค่ะ Oh my god ว้าวว้าว
เธอเอายาดมดิ
ยังไงแม่
กูจะอ้วกนะ มันสุดเหมือนกันนะ
นอกจากแม่จะอ้วกตอนนี้เอลลี่โดดจนแบบไม่
อ๋ออ๋อเหรอเหรออุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ไปหาน้องไปเร็วๆไปเร็วๆเธอไปหาเขา ไปหาเขาไปหาเขา ตายแล้วอุ๊ยสวัสดีค่ะ
อุ๊ย
ตายแล้วลูกเมื่อกี้ลูกทำอะไร ลูกต้องค่อยๆลูกต้องค่อยๆสวัสดีค่ะเขาแอลลี่นั่นเองเขาบอกว่าแอลลี่ชอบที่นี่มาก
สวัสดี ใช่ค่ะ
คือหนูมาเล่นบ่อยเหรอลูก
ครั้งแรกที่มาค่ะ แต่ว่าหนูรู้สึกว่าเออบ้านบ้านหนูเลย
อ๋อแปลแปลว่าแปลว่าหนูเห็นว่าแบบอันเนี้ยมันมีที่เล่นแบบนี้แล้วมันเป็นมันคือกิจกรรมที่หนูชอบเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะโอ้ยหอบค่ะ
เหนื่อยไหม
แม่ตอนเด็กเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขาอยากขับโกโกคาร์ทมาก
เออ อยากขับโกคาร์ทอยากอยากเป็นอยากเป็นนักแข่งหรือเปล่าหรือว่าอยากเป็นอะไร
ตอนแบบเหมือนคุณพ่อหนูเคยแข่งรถใช่ไหมคะ หนูเลยแบบอุ้ยอยากมีโกคาร์ทของตัวเองแล้วเหมือนวันเกิดปีนึงอะค่ะพ่อซื้อโกคาร์ทให้
เออ เออ
แต่ว่าตอนนึงก็อยากเป็นนักแข่งแต่ว่าหนูเคยแบบฮุดแล้วมันแบบ
แล้วมัน drift เหรอมัน drift เหรอ
ใช่ค่ะมันโตเกียว drift drift drift
อ้วกลงมาอ้วก
อ้วก
พ่อบอกให้เบรกให้เบรกเหยียบคันเร่งหมุนติ้ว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 หมุนเป็นสิบรอบนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลย
เวียนหัวก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่า
ใช่ค่ะ
กิจกรรมนั้นไม่เอาดีกว่าแล้วกิจกรรมต่อต่อไปที่อยากทำคือที่แบบรู้สึกว่า
โดดค่ะ
อันนี้คืออันนี้เหรอเราลองเล่นกันดู
ได้ค่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
ว้ายต้องหมุนนะคะ
ไหนไหนไหนลี่เล่นก่อนสิ
เฮ้ยพี่หนูก็ทำไม่ได้เก่งขนาดนั้น
สถานการณ์มันไวมากเลยอะอะไรวะเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ต้องกระโดดแล้วแล้วกระโดดไปให้ไกลที่สุดเหรอ
ใช่ค่ะเออเหมือน launch ไปอะค่ะ
โอเค หนึ่งสองสาม คุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากรู้ไหมหนูไปไกลมากอะ ทำยังไงอะ อ๋อเอาข้างลงเหรออุ้ยแค่กูเอาหน้าลงกูก็เหนื่อยแล้วให้กูมาอิชเอาหลังลงไปลูกคนละทีคนละทีไป เลย อีก อ้า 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 อ้ายไม่เล่นแล้ว เฮ้ยมาไกลนะมันสนุกนะ แต่จังหวะที่ลอยอ่ะในใจคิดกูตายยังวะมันเป็นจังหวะที่แบบมันจังหวะเหวออะแบบกูจะลอยไปตรงไหนไง
อ่ะ เอลลี่สัมภาษณ์เขาสิลูกเขาไม่ลบไม่ไหวแล้ว
หนูหนูก็หนักเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกันนะเอาดีๆจริงๆแล้วอ่ะคือแอลลี่เป็นคนไม่ไม่ห่วงภาพเลยเนาะแบบคือฉันสามารถโก๊ะสามารถเปิ่นสนุกสนานได้เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็ก
<laughs> ได้ใช่ค่ะตอนเด็กๆหนูก็เล่นอะไรแบบนี้บ่อยมากค่ะแต่ว่าแค่ช่วงหนึ่งแบบว่าพอไป train อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยได้มา
อืม มาเล่นเออมามันเป็นกิจกรรมเออ
โดดอะไรแล้วใช่ค่ะแต่ว่าพอได้กลับมาก็รู้สึกแบบมันย้อนวันวานไปถึงตอนเด็กมากๆเลยค่ะ
แปลว่าอันนี้คือครั้งแรก
ครั้งสุดท้ายที่หนูเล่นคือตอนอายุแบบแปดเก้าขวบอะค่ะ
สิบกว่าปีซึ่งตอนนี้สิบ
ใช่ค่ะ
สิบเก้าใช่ไหมสิบเก้า
สิบเก้าแล้วค่ะ
สิบเก้าเมื่อกี้ยังเล่นเหมือนเด็กแปดขวบเลย ยังกระโดดยังโอ้โหสุดๆไปเลยต้องคุยกับแอลลี่หน่อยเพราะว่าจริงๆอะแอลลี่ก็ถ้าเปรียบง่ายๆเหมือนอยู่วงการตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะใช่ป่ะเพราะว่าหนูก็มีแบบโฆษณามีอะไรตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่
จนโตขึ้นมาทำมาก็หลายอย่างแต่เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่หนูอยากทำคือรายการผี
ผีใช่ค่ะ
ทำไมหนูถึงอยากทำรายการผีลูก
หนูชอบฟังเรื่องผีมากค่ะ แล้วก็เวลาเจอใคร
อืม
ice breaker ของหนูเวลาเจอคนที่แบบครั้งแรกค่ะ เจอคนครั้งแรกหนูก็จะถามว่าสมมติว่าพี่ช่างแต่งหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูก็จะนั่งแล้วก็อยู่ดีหนูก็จะถามว่าแบบพี่เคยเจอผีไหมคะ
อืม
พี่เคยเจอผีไหมคะ
คะอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแอบหลอนเหมือนกันนะคะถ้ามีคนอยู่ดี
เออใช่สมมติพี่พี่กำลังแต่งหน้าแบบเพลินๆอยู่แบบเออแอลลี่แล้วพี่เคยเจอผีไหมคะ หรือหนูเห็น
ๆเอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อหนูชอบแปลว่าตอนก่อนนอนก็คือจะจะเลือกฟังเรื่องผีเหรอ
ใช่ค่ะหนูชอบ ใช่ค่ะหรือว่าดูหนังผีอะไรเงี้ยหนูชอบมาก
แล้วหนูไม่กลัวไม่กลัวเหรอลูก
กลัวมากค่ะหนูกลัวเจอมากแล้วก็เวลาล้างหน้าสระผมอาบน้ำอะค่ะหนูต้องแบบเปิดตาข้างหนึ่งอะค่ะพี่สมมติว่าล้างหน้าซีกนี้หนูก็เปิดตาข้างนี้ไว้ล้างหน้าซีกนี้หนูก็
เออ เออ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  เพราะเพราะว่าเราเพิ่งฟังเรื่องมันมาถูกไหมแล้วมันเราก็กำลังคิดอยู่จินตนาการ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือหนูจินตนาการว่าแบบล้างหน้าอยู่คือมองขึ้นมาต้องมีคนอยู่ข้างหลังแน่นอนหนูเลยแบบ
เออ
อย่างเงี้ย นะคะ
แล้วทำไมทั้งทั้งที่กลัวทำไมถึงยังอยากฟังอะ
อุ๊ยไม่รู้อะค่ะมันเหมือนแบบ อ้าว
ท้าทาย
<laughs> ใช่ค่ะ
แล้วเคยเจอไหม
แต่ไม่เคยแบบรู้สึกว่าแบบแห่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มี
ฝันล่ะ
โอ้ฝันบ่อยมากค่ะฝันฝันแบบมักจะเจอผีตลอดเลยค่ะในฝันอุ๊ย
อืม มักจะเจอผี
แปลว่าหนูเคยเจอแล้ว
ถ้าถ้าเกิดคนเคยเจออาจจะเป็นเรื่องผีอำ มีไหมที่แบบว่าขยับตัวไม่ได้แบบแบบกระดิกไม่ได้เคยไหม
อ๋อยังไม่เคยค่ะไม่เคย หนูเคยกลัวมากค่ะหนูเลยต้องแบบว่าเวลาก่อนนอนนะคะกลัวผีมากก็เลยจะแบบว่าทำให้ผีตกใจก่อนถ้าเกิดว่ามีผีอยู่ในห้องอะค่ะพี่หนูก็จะแบบ
อืม แฮ่อย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้ก่อนค่ะ
เก่ง ฉันเคยเจอ
พี่เคยเจอเหรอคะ
เอาเรื่องจริงเลยไปภาคใต้
ค่ะ
แล้วก็ไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนนั้นอ่ะมันเป็นเหตุการณ์ที่หลังจากสึนามิ หลังจากหลังจากเหตุการณ์ที่มันร้ายแรงอะนะมันมันผ่านไปมันรู้สึกมันจะผ่านไปตอนนั้นประมาณหกเดือนเขาก็กำลังฟื้นฟูทุกอย่างอยู่แล้วก็เขาก็จัดคอนเสิร์ตเพื่อว่าให้แบบศิลปินอะไปแบบให้ให้คนเขาแบบ
อ๋อให้คนมา
นึกออกไหมแบบเหมือนเหมือนเหมือนฮีลใจเขาอะว่าเฮ้ยมันเพิ่งเกิดเหตุการณ์แย่นะแล้วเราก็ไปนี่ขนลุกนะ
อู้
แล้วไปนอนโรงแรม แล้วพี่นี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยพี่นี้ก็จะมีเอ่อเพื่อนเพื่อนในวงอะค่ะแล้วก็มีคนดูแลคนดูแลก็แบบจากค่ายก็เป็นผู้หญิงพี่ผู้หญิงอะไรเงี้ยแต่วันนั้นเนี่ยคือเราได้ห้องโรงแรมอะที่แบบเราแยกกันนอนได้หมดเลยทุกคนคือหลายคนมากแยกกันนอนแยกกันนอนแต่ละห้อง แต่ความทรงจำพี่นี้ก็คือบางที่ที่เราไปอะเราเราต้องนอนกับเพื่อน เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ห้องเราแบบเยอะใช่ไหมแล้วก็จะนอนอ่ะมีนอนคู่นี้คู่นี้คู่นี้ วันนั้นอะพี่นี้จำได้ว่า กลับขึ้นไปนอน เพื่อนๆก็เขาก็ยังปาร์ตี้กันอยู่ยังยังยัง hang out กันอยู่ เราก็ขึ้นไปนอนก่อนเฮ้ยไม่ไหวละขึ้นไปนอน เราก็ รู้สึกได้ว่าบนเตียงอ่ะมีมีแบบตีคือเตียงเตียงโรงแรมอะเธอเข้าใจป่ะ
มันจะยวบใช่ไหมคะ
มันมันมันมีความนุ่มใช่ไหมมันจะมันมันจะไม่เหมือนเตียงบ้านเรา มันวึบ วึบ
โอ
วึบ้ สามที พี่นี้ก็ในระหว่างนั้นพี่นี้ก็คิดในใจว่า เอ้ย สงสัยเพื่อนกลับมานอน หนูเข้าใจใช่ป่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเรามีมีวันที่เรานอนต้องนอนคู่กับเพื่อนด้วย
กับเพื่อนใช่ไหมคะโอ้
แต่จังหวะที่เรากำลังจะลืมตา มันเหมือนแบบความคิดเรามันคิดว่า เฮ้ย วันนี้เรานอนคนเดียวนี่หว่า จังหวะนั้นนะเธอ แล้วฉันจะลืมตาไว้ฉันลืมไม่ได้ แล้วเหมือนแบบตอนนอนอะ
โอ้ my god
ตอนนอนอะฉันฉันก็อย่างเงี้ยเหมือนเหมือนคนเหมือนคนหนาวใช่ไหมก็ห่มผ้าแล้วก็ปึ๊บเงี้ยเว้ย จังหวะที่พอปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดินเหมือนเหมือนคลานขึ้นฟึบแล้วจังหวะที่เราคิดได้ว่าเรานอนคนเดียวแค่นั้นแหละ มือพี่นี้อะจากที่อยู่ตรงเนี้ยคือถูกดันขึ้นอย่างนี้ ดันขึ้นแบบเนี้ย กลายเป็นมือแบบนี้นะ แต่ตัวเนี่ยคือขยับไม่ได้คืออยู่อย่างเงี้ย แล้วก็มีเสียงคนพูดแต่เราจับจับสำเนียงนั้นไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไร แต่รู้ว่าเป็นเสียงผู้ชายที่แบบวูอะไรสักอย่างไม่รู้อะจังหวะนั้นเธอรู้ป่ะฉันทำไง ฉันหักมือคืนเว้ย แล้วก็บอกว่าจะนอน แล้วก็ตื่นตกตกใจมากตื่นขึ้นมาฉันทำอะไรรู้ป่ะลงทวิตเตอร์ว่าผีอำลงทวิตเตอร์ว่าผีอำเปิดไฟฉันเปิดไฟเว้ยเปิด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 ทุกอย่าง อันนี้คือสิ่งที่พี่ที่พี่เจอแล้วพี่รู้สึกว่าอันนี้ของจริง มันเลยทำให้แบบเราต้องแบบเวลาไปที่ไหนก็แล้ว แต่เราจะต้องแบบสวดมนต์ไหว้พระก่อนขอก่อนอะไรอย่างงี้ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ชอบไหม <laughs> ชอบมากชอบมาก
เมื่อก่อนเขามีเพื่อนในจินตนาการ
อ๋อใช่ค่ะ
เพื่อนในจินตนาการเหมือนที่เมื่อกี้ไหมเพื่อนที่หักมือกูเนี่ย
feel
feel เดียวกันเหรอ
คือเหมือนกับว่าอันนี้น่ากลัวที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับหนูแล้วกันค่ะแต่ว่าอาจจะสำหรับคนรอบข้างหนูเพราะว่าตอนเด็กๆอะค่ะหนูก็อยู่ดีวันหนึ่งหนูก็บอกพ่อแม่ว่าหนูมีเพื่อนสองคนเป็นพี่ผู้ชายสองคน
อืม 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 อืม
อายุประมาณสิบกว่าๆแล้วก็แบบชื่อพี่จองกับพี่ใจจะบอกพ่อแม่ตลอดอะค่ะว่าให้รอพี่เขามาด้วยแบบเปิดประตูให้พี่เขามานั่งข้างหลังรถด้วยแล้วก็เวลาแบบไปไหนมาไหนก็คือจะบอกว่าพี่เขามาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อแม่หนูก็หลอนมากทุกคนก็หลอนมากว่าแบบคืออะไรแบบเป็นใครแล้วจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูอะจำได้ช็อตหนึ่งคือหนูเพิ่งมารู้ตอนโตว่ามีสองคนเนี้ยค่ะแบบรู้ชื่อแต่ไม่รู้ว่าเป็นใครอะไรเขาเป็นผีหรือเขาเป็นแค่แบบในหัวเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูจำสิ่งหนึ่งได้
อืม อืม อ๋อ คือ
ว่าหนูเคยหันไปหาข้างหลังอะค่ะเหมือนกับว่าเขานั่งอยู่หลังรถแล้วหนูอะหันไป แล้วหนูกำลังจะถามว่าแบบมาแบบขึ้นมาหรือยังหรืออะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูอะคือภาพแบบ memory มันตัดก่อนที่จะรู้ว่าเห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นเขาอ๋อโอ้ย
น่ากลัวมากเลยค่ะ
นี่รายการอะไรวะเนี่ย แต่เอาจริงๆเนี่ยเห็นเขาน่ารักเห็นเขาแบบสวยแบบตอนนี้แบบโหเป็นศิลปินโด่งดังแล้วก็ยังมีดราม่าดราม่าในชีวิตมีมาเรื่อยๆเลยแต่ดราม่าล่าสุดนี่โดนเรื่องอะไรลูก
ค่ะ โอ้ขอบคุณ มีทวีตมาเฉยๆค่ะที่แบบว่าพูดถึงการพูดจาของหนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าพูดจาน่ารำคาญอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะ
อืม ด้วยด้วยอะไรอ่ะแบบหมายถึง
หนูไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะใช่ค่ะหนูเลยอยากรู้ว่าแบบทำไมหนูจะได้ไปปรับแก้ได้ค่ะใช่
เขาพิมพ์แค่นั้นเลย เออ ลูกไม่จำเป็นต้องรู้นะ
<laughs>
คือ
อย่างนี้เว้ยแม่เขาบอกว่า
ว่า
แฮชแท็กพูดจาน่ารำคาญชิบหาย
ชิปหายด้วยเหรออ่ะถ้าเป็นพี่ตอบอะพี่ก็จะรู้สึกว่าก็ไม่ต้องฟังดิคือเราเข้าใจได้ว่าคนเราบนโลกใบนี้ไม่ได้มีคนที่ชอบเราทั้งหมดหรอกแต่ถ้าคุณไม่ชอบเราคุณข้ามเราไปก็ได้ถูกไหมแทนที่จะด่าให้มันก่อเกิดเป็นปมในใจเราไปอีกถูกไหมเออแล้วน้องก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องทำผิดอะไรเพราะเขาเกิดมาเขาก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วดราม่าล่าสุดไม่พอถูกบูลลี่มาตลอดด้วยก็คือเรื่อง
ใช่ค่ะ จริงค่ะ ตอนหนูเดบิวต์อะค่ะหนูเด็กมากๆ
อืม
แล้วก็น่าจะยังมีแบบหน้ายังไม่เข้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าหน้าผากหนูเหมือนลานจอดเครื่องบินค่ะ
หน้าหน้าหนูใช้คำว่าหนูใช้คำว่าหน้าไม่เข้าที่ไม่ได้หน้าไม่เข้าที่เนี่ยต้องเป็นพี่เพราะศัลยกรรมมายังไม่เข้าที่ฮะมันก็ประมาณหนึ่งเดี๋ยวไปทำอีกแล้วก็หลอกเขาไปว่าหน้ายังไม่เข้าที่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อว่าอย่างนั้นว่าไปถึงขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนูเลยแบบไม่มั่นใจในหน้าผากตัวเองมากๆ
ทำไมอ่ะ เอาณปัจจุบันเนี้ยหลายๆคนไปทำหน้าผากนะเว้ยเพื่อให้แบบมันกว้างขึ้นมันมันใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันเกี่ยวกับช่วงวัยอายุด้วยอันนี้ถือว่าหนูโง่เฮงดีนะมีโดนเรื่องอะไรอีก
As a whole อะค่ะทั้งทั้งหมดรวมๆว่าแบบ
ทั้งหมดรวมๆไม่ได้
อย่างเงี้ยค่ะใช่เขาไม่ได้ไม่ดี
แล้วหนูมีตอบโต้ไหม
ไม่ไม่เคยตอบค่ะ แต่หนูแค่รู้สึกว่าแบบเออมันก็มันก็จำขึ้นใจเหมือนกันค่ะ
แล้วมันมีผลกระทบกับจิตใจลูกไหม
มีนะคะ เพราะว่ามันทำให้หนู insecure มาก แล้วมีช่วงหนึ่งแบบไม่อยากถ่ายรูป
อืม
ไม่กล้าถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ insecure เรื่องหน้าผากตัวเอง เรื่องกราม เรื่องจมูก เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบ
เพราะเขาด่าหมดเหรอ
ใช่ ค่ะ
โอ้ย
ก็เลย
แปลกมากไนท์เปิดไนท์เปิดหน้าดิหูหน้ามึงโดนหน้ามึงหน้าโดนด่าฮะก็ก็ก็ไม่ไปที่มึงก็ต้องมาที่กูกูก็เลยต้องไปที่มึงเออเคยเห็นไหมเคยเห็นหน้าพี่
ไม่เคยค่ะสวย
ขึ้นภาพปุ้มหนูต้องดูหน้าพี่พี่ก็โดนบูลลี่เหมือนกันคือสมัยก่อนอ่ะพี่นี้ก็จะเป็นเหมือนกันที่แบบว่าโดนบูลลี่โดนนู่นนี่แบบว่าคือด้วยความที่แบบหน้าเราเนาะมันยังแบบฮอร์โมนอ่ะฮอร์โมนหญิงมันยังไม่เยอะแล้วพี่นี้เป็นคนฮอร์โมนชายเยอะมากก็ประสบการณ์ของพี่นี้ก็คือแย่มากคนแบบคือชอบบูลลี่เรื่องหน้าตาเพราะฉะนั้นอ่ะทำให้เรารู้สึกว่าเออเราเริ่มอยากดูแลตัวเองก็จะไปหาอะไรมาทำบ้างบางทีก็แบบมีขนขึ้นมีมีหนวดขึ้นใช่ไหมก็ไปเอามีดโกนมาโกนอย่างเงี้ยซึ่งวันแรกๆอ่ะมันโกนแล้วมันก็เนียนก็จริงแต่ว่ามันพอมันผ่านไปสามวันเป็นยังไงหนังไก่แบบฉ่ำแต่ทุกวันนี้ค่ะบ๊ายบายหนังไก่เลยค่ะเพราะว่าให้กังนัมคลินิกเขาดูแลค่ะไม่เชื่อเหรอคะไปดูค่ะ เทเดนตอนนี้นะคะซานิอยู่ที่กังนัมคลินิกสาขา ไอ ซี เอส ไอคอนสยามค่ะ มาบอกลาเรื่องขนอย่าไปทนมันอีกต่อไปใช่ไหมคะพี่ขาสวัสดีค่ะ
ใช่ครับสวัสดีครับ
พี่ขาถามแทนลูกค้าหลาย ๆ คนที่กำลังจะเข้ามาเลย คือว่าเลเซอร์ขนที่กังนัมคลินิกเนี่ยเจ็บไหมคะ
อ่าไม่เจ็บเลยครับ เพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีเครื่องเป่าลมเย็นด้วยนะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยแนะนำดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
อืม
คุณซานิสามารถสอบถามได้เลยครับ
เยี่ยมมากเลยค่ะ ไม่เจ็บเลยแบบที่พี่เขาบอกนะคะ แถมเครื่องที่เขาใช้นะ มีลมเย็นเป่านะ หรือนอนสบายๆแบบที่พี่เขาบอกจริงๆค่ะ คือยกแขนสบายๆตื่นมาอีกทีขนแขนขนขาขนรักแร้เนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งตัวเครื่องนะคะเขานำเข้าจากประเทศอิตาลีด้วยมูลค่าถึง สองจุดห้า ล้านบาทค่ะ และมีระบบ Long Pulse เอ็น ดี แอ นะคะ รับรองว่าเครื่องเนี่ยมีความปลอดภัย และมีประสิทธิภาพในการกำจัดขนที่เหมาะสำหรับผิวของคนเอเชียโดยเฉพาะจะพื้นที่เล็ก พื้นที่ใหญ่ซอกไหนเขาจัดการได้หมด พูดไปเดี๋ยวคนไม่เชื่อค่ะ จะพาเข้าไปดูเครื่องนะคะ และที่สำคัญคือจะเข้าไปทำด้วยว่าระบบ Long Pulse เอ็น ดี แอ เนี่ยมันดียังไงค่ะ เดี๋ยวขอตัวนะคะนัดพี่พิมพ์ไว้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ <chuckles>
พี่พิมพ์ค่ะ ระบบ Long Pulse เอ็น ดี แอ นี่เขาดียังไงเลิศยังไงคะ
เป็นระบบรองเท้า เอ็น ดี แอ ที่ลงได้ลึกถึงรากถึงโคนเลยค่ะตัวนี้ใช่
อืม อ่าพูดขนาดนี้ก็ต้องลองแล้วปะคะพี่พิมพ์ขา พี่พิมพ์ขาทำเลยค่ะมาค่ะ
ได้ค่ะ
ก็ในระหว่างที่ทำก็จะมีลมเย็นๆเป่าด้วย เพราะฉะนั้นก็จะสบายๆนอนหลับได้เลยนะคะ
ไม่เจ็บนะแม่
ไม่เจ็บไม่รู้สึก เธอจะรู้สึกแบบอุ่นๆบ้างบางที แต่เพราะก็จะมีลมเย็นเป่าตลอดไง ก็จะไม่รู้สึกอะไร พี่พิมพ์ขอบคุณนะคะ ตอนนี้นะคะซานิทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็รู้สึกนะคะว่าผิวตรงที่ทำเนี่ยนะ มันมีความเรียบเนียนมากขึ้นนะคะ แน่นอนว่าคือจะไม่มีปัญหาขนคุดหนังไก่นะคะ ที่สำคัญก็คือถ้าไม่ดีจริงเนี่ย เหล่าอินฟลูเอนเซอร์ดาราหรือว่าเซเลบเนี่ยเขาก็คงไม่กล้ารีวิวกันเยอะหรอก ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องมากัน ที่เด็ดไปกว่านั้นนะคะ เขายังมีโปรปังๆเอาใจลูกค้าใหม่ด้วยนะคะ คือให้เลเซอร์รักแร้ฟรี หนึ่ง ครั้ง รักแร้ทั้งสองข้างนะคะ มูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพียงแค่คุณ add ไลน์มาที่แอดกังนัมคลินิกนะคะ ถ้าเครื่องไม่ดีจริงเนี่ย กังนัมคลินิกเขาไม่กล้าแจกฟรีขนาดนี้นะ จะบอกว่าราคาดีมากด้วยค่ะ เข้าถึงได้ทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัยแน่นอนค่ะ ถ้านึกถึงขนก็ต้องเป็นกังนัมคลินิก เพราะที่กังนัมคลินิกใครๆก็สวยได้ค่ะ add ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ แอดกังนัมคลินิกจ้ะ ตอนนี้ลูกสาวรอแล้วไปแล้ว วู้ warp มาแบบ warp มาคุยกันต่อ วู้มาวิพี่กลับมาแล้ว
เฮ้ยหนูโดดลงมาค่ะ
เออ เออรายการผีก็อยากทำ
ค่ะ
มี sense ก็มีเป็นสายมูไหมอะ
เป็นค่ะ
ดูดวงไหมคะ
มีช่วงหนึ่งหนูชอบดูดวงมากค่ะ แล้วดู
ดูดวงฉ่ำ
ดูดวงฉ่ำเขาบอกว่าดูได้แค่เดือนละ เอ๊ะสามเดือนครั้ง
จริงๆสามเดือนครั้งใช่
หนูดูทุกวันเลยค่ะ ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง คือหนูโกะ
หนูดูจากอะไรลูก
หนูแหกโค้งเลยค่ะพี่
หนูดูจากอะไรจากไพ่เหรอ
YouTube แล้วก็ไพ่แล้วก็ Twitter เวลาแบบขึ้นมาแบบ retweet เพื่อรับคำทำนายนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็จะกดไว้ก่อนถ้ามันดีค่ะถ้ามันไม่ดีหนูก็แบบไม่จริงไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ว่ามีช่วงหนึ่งหนูจะดูใน
อ่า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  เออ ทิ้งไปเออไม่จริงอ่า
YouTube บ่อยแบบว่า pick a card นะคะเหมือนให้เราแบบให้เรา
อ่า
connect กับมันว่าเราอะเข้ากับสีไหนเราก็จะแบบอะไรนะเราก็จะกอไปดูค่ะ
คิดครับอ่า แล้วก็จะแบบว่าตรงไหมนะอย่างนี้นะเออ
ใช่ค่ะถ้าไม่ตรงหนูก็ข้ามเหมือนกันค่ะหนูก็เปลี่ยน
อ่าไม่ตรงก็ไม่ใช่เธอมั่วเออ
<laughs> หนูเปลี่ยนคลิปค่ะ
นี่ไม่ใช่ดวงเราแล้วมันน่าจะเป็นเรามากกว่า
<laughs> เราเลือกเอง
เออเราเลือกเองแล้วเคยดูดวงกับคนไหมบุคคล
อ๋อเคยค่ะมีช่วงหนึ่ง
แบบหมอดูจริงๆเลย
ใช่ค่ะหนูเคยมีพี่คนหนึ่งที่แบบว่าดูให้หนูบ่อยมากๆช่วงที่หนูแบบเคว้งคว้างไม่รู้จะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออแล้วเขาทักตรงไหม
ตรงค่ะตรงตรงตรงเขาเขาก็พูดตรงๆเลยค่ะว่าแบบอันนี้ไม่ดีอันนี้ดีจะเกิดอย่างงี้ขึ้นแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆค่ะพี่แล้วหนูก็แบบ
เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดด้วยถูกไหม
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูเจอแล้วหนูก็แบบแล้วก็เลยแบบเชื่อเชื่อในพี่เขามากหนูก็เลยแบบทักพี่เขามีช่วงหนึ่งทักไปหาทุกอาทิตย์เลยค่ะแต่พี่เขาบอกว่าหยุด
อืม อืม
<laughs> พอ
<laughs> เขาให้ดูสามเดือนครั้งจ้ะแอลลี่
มัน บ่อยไปแล้ว
เออ
ใช่ค่ะ
แล้วเคยดูเรื่องความรักไหม
พี่บิวอะเคยค่ะบิวมาช่วงหนึ่งหนูไม่รู้จะทำอะไรหนูว่างใช่ค่ะอยากรู้
เหรอ มันก็อยากรู้ใช่ไหมเอออยากรู้เขาเขาทักไหมว่าประมาณอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูดูในเอ่อยูทูบอะค่ะเพราะไม่กล้าถามไม่กล้าถามในชีวิตจริงเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะแบบว้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูดูในยูทูบแล้วก็เหมือนแบบเป็นหัวข้อเนื้อคู่จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า อ่าแล้วแล้วแล้วประมาณไหนเขาที่หนูอ่านมาประมาณเอาประมาณก่อนนะเพราะว่าเราในชีวิตจริงเราอาจจะมีสเปคของเราไทป์ของเราอีกแบบนึงก็ได้แต่ว่าประมาณที่เขาทัก
ค่ะ ว้ายหัวใจเต้นตุบตับ
ว้ายหัวใจได้รู้แต่แบบฉ่ำฉ่ำ
เหมือน
ประมาณไหน
เป็นคลิปภาษาอังกฤษนะคะอันนี้เขาก็เลยบอกว่าแบบจะเป็นคนที่ดูอนิเมะดูอนิเมะแล้วก็ผมดำคิ้วแบบหนานิดนึงแล้วก็เต้นได้ค่ะแบบชอบเต้น
อ่า เป็นสายแบบ cover หรอ
หนูก็เลยตกใจมาก
ก็ต้องเป็นศิลปินนะนี่ก็มองว่าเป็นศิลปิน
หนูก็เลยแบบเฮ้ยแบบเขารู้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ศิลปินก็ชอบอนิเมะเยอะคิวเข้มด้วยเหรอหนูดูคล้ายมากๆคนเนี้ยคนเนี้ยแบบเหมือนเหมือน Jung Kook หรือเปล่านะพูดไม่ได้พูดพูดแล้วกรี๊ด Jung Kook ทำไมชอบทำไมชอบคนนี้
เออจริงๆหนูชอบ บี ที เอส ทั้งวงเลยค่ะแบบว่าชอบทุกคนแล้วก็เมนก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะแบบว่า
อ่า แต่ชอบเขาเป็นพิเศษ
ช่วงช่วงนี้ชอบมากค่ะหนูรู้สึกว่าทั้งเจ็ดคนแบบ
อืม
มี charm ของตัวเองมากๆค่ะแล้วเขามีเสน่ห์แล้วเขาเก่งกันมากคือหนูชอบเวลาเขาอยู่ด้วยกันเจ็ดคนทีมเวิร์คของเขามันมันแบบ
อืม อืม
inspiring กับหนูมากๆแล้วก็เลยอยากแบบอุ๊ยอยากทำงานเป็นทีมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะก็เลยชอบมาก
อืม อ่า ว่าตอนนี้เราเป็นศิลปินเดี่ยวชอบเขามากๆเลยก็ต้องหนึ่งท่อนเอาท่อนของของ Jung Kook เลยไหมอ่า
เพลงเขาเหรอคะโอ้ Seven
โอเคจัดไปค่ะ
Why
ว้ายร้องได้ฉ่ำๆ
<laughs> โอเคค่ะ Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, seven days a week. Every hour, every minute, every second, you know, night after night, I'll be loving you right seven days a week.
ร้องไปเขินไป เอาไปแท็กเขาด้วยนะคะแฟนคลับทุกคน
พรุ่งนี้ก็มีเพลงใหม่นี่
เสียงนกกรุงหัวจุกมันริก
อ่ะเข้าโซโล่เลยเอ้า
ลัก อายเขา แท็กไปด้วยแฟนคลับแท็กไปด้วยนี่นี่คือนี่คือความชอบของน้องความน่ารักของน้องจริงๆพี่นีคุยกับแอลลี่มาหลายครั้งมากแล้วก็จะเห็นความสดใสแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ชอบหนูคือไม่ว่าหนูจะเจอดราม่าอะไรกี่รอบกี่รอบก็แล้วแต่คือหนูรู้นะหนูรู้ว่าดราม่ามันคือมันจะต้องเจอกับเรื่องนี้มันจะต้องเจอกับแบบนี้แต่สุดท้ายแล้วหนูผ่านมันไปได้อะ
ค่ะ ค่ะ
หนูจะให้กำลังใจเขาว่ายังไง
จริงๆ แล้วแบบหนูมีช่วงที่ไม่ไม่ได้แบบยอมรับในตัวเองอะค่ะ แล้วก็แบบเรารู้สึกเคว้ง
อืม
แล้วก็เราเขวไปตามความคิดของคนอื่นใช่ไหมคะ
อืม
แต่หนูรู้สึกว่าล่าสุดเลยที่หนูแบบเพิ่งเข้าใจอะค่ะว่าแบบเออจริงๆ
อืม
แล้วมันคืออะไร คือเหมือนหนูต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนนะคะ หนูต้องรู้ก่อนว่าตัวเองเป็นคนยังไง เราต้องรู้จักตัวเองให้ดีที่สุดก่อนที่เราจะไปเชื่อคนอื่น
อืม
เพราะว่าเขารู้จักเราแค่ในใน
อืม
way หนึ่งในมิติหนึ่งอะค่ะ
เขาอาจจะเห็นแค่ภาพภายนอกอืม
ใช่ค่ะ เขาอาจจะเห็นเราแล้วก็ไม่ชอบแต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าเขาถูก
อืม
เพราะว่า
อืม
เขาก็ไม่รู้จักเรา ยังไม่ได้ get to know เรา ยังไม่ได้รู้ว่าเราเติบโตมายังไง เราแบบเราต้อง accept ในตัวเอง เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราเป็นคนแบบนี้ เราทำดีที่สุดแล้วในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่ามีใครที่ไม่ชอบเราหรือว่าใครที่ใช้ชีวิตใน way ที่ต้องต้องว่าคนอื่น หรือว่าต้องแบบติคนอื่นในเรื่องที่ไม่ควรจะติรูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ
หนูรู้สึกว่าอันนั้นให้เขาเป็น negativity ของตัวเอง
อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่เขาต้องจัดการเอง เราเราไม่ได้เกี่ยวด้วย
อ่า อันนี้แหละเด็กวัยรุ่นต้องฟังเอาไว้เพราะว่าจริงๆแล้วอาจจะแบบแก้ปัญหาด้วยตัวเองไม่ได้ผ่านมันไปได้ยากนะคะลองฟังแอลลี่ไปแล้วก็มันจะเป็นแบบเหมือนแรงเป็นกำลังใจสำหรับน้องๆที่อาจจะต้องเจอปัญหาแบบนี้เนาะเอาล่ะสุดท้ายแอลลี่ขาฝากผลงานหน่อยลูกตอนนี้มีผลงานอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็เพลงล่าสุดมีเพลง Passcode รู้แค่คนเดียวออกไปนะ
ค่ะ
เลยนะนะ อย่าบอกให้เธอได้รู้ว่า
High note มากๆเลยเออโอ้ยโอ้ยเพราะเมื่อกี้เราไปเล่นคือคือใจเราไปแล้วตอนนี้วิญญาณเราหลุดไปแล้ว
ใช่ อุ้ยเสียงหาย หาย ก็ไปฟังกันได้ใน YouTube นะคะ เพราะตอนนี้หนูทำให้ฟังไม่ได้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่า
แต่ว่ามีเพลงนั้นแล้วก็เร็วๆนี้น่าจะมีเพลงออกมาให้ฟังอีกเรื่อยๆค่ะ
โอเคก็รอติดตามนะคะผลงานของน้องนะวันนี้ขอบคุณแอลลี่มากนะลูกนะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ย้ำนะคะใครที่อยากมั่นใจมั่นจักนะคะแนะนำให้กังนำคลินิกเขาดูแลนะคะแถมเขายังมีโปรปังๆเอาใจลูกค้าใหม่ด้วยคือให้เลเซอร์รักแร้ฟรีหนึ่งครั้งรักแร้ทั้งสองข้างนะคะมูลค่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะเพียงแค่คุณ add ไลน์มาที่แอดกังนำคลินิกถ้านึกถึงขนก็ต้องเป็นกังนำคลินิกเพราะที่กังนำคลินิกใครๆก็สวยได้อย่าลืม add ไลน์มานะคะแอดกังนำคลินิกค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้านะจ๊ะจะเจอกับแขกรับเชิญคนไหนนะจ๊ะก็รอติดตามด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง My Channel ด้วยนะจ๊ะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มันควิก จากควิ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 กโอ้ย ครับลูก ไปเลยครับได้ครับ ทำไมล่ะครับลูก โอ้ไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ถ้าต้องเด็กเด็กเล่นไม่ได้ลูกเด็กไปเล่นบาสกันลูกไป ไม่ใช่เขาคิดว่ากูเป็นพนักงาน โอ้จะเมื่อกี้เมื่อกี้แวบเลยในหัวแวบอย่างนี้เลย
หน้าซีดนะหน้าซีดนะหน้าซีดนะ
ฮะ เอาที่มาเติมซิเติม